ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยตั้งวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน ปาดบรรยากาศครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่า พม่ารามันนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ฟิว วันนี้โอ้โห วันนี้ก็ฝนตกลงมานะฮะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้อง มาจัดการหาอะไรมา ปลูกซะหน่อยหนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะเพิ่ม ไนโตรเจนให้กับ ดินของเรา นะครับโดยการปลูกเจ้านี่ฟริง โอ้ดู เห็นไหมฮะ หลายคนอาจจะไม่ยังไม่เห็นใบ นี่ เดี๋ยวผมจะดูนะ วันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากเห็นภาพมาตรงนี้เลยฟริงอุ้ย หนูน้อยหมวกแดงดูโอ้ดูหมวกหมวก <laughs> อ๋อหนูน้อยหมวกขาวไม่ใช่หมวกแดง ฮะ เกือบส้ม หมวกขาวเสื้อลายสก๊อต
เล่นขี้ตม
มักขนาดกับเล่นขี้ตม นี่คือกุลิโกะนะครับสวัสดีครับกุลิโกะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนโอ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
ไอ้ยา <laughs> ได้ข่าวว่ากุลิโกะนี่มี เอฟ ซี เยอะมากเลยนะฮะเยอะกว่าน้าหนวดอีก
มี เอฟ ซี ถามด้วย
เออถามด้วยนะ
ว่ากุลิโกะเป็นคนไทยหรือเปล่า
เขาถามนะว่ากุลิโกะนี่เป็นคนไทยหรือเปล่ากุลิโกะตอบไปว่า
เป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามค่ะ
เป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามนะฮะพูดง่ายๆก็คือเป็นแสกนั่นเองนะครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือถั่วบราซิลนะครับ ถั่วบราซิลนี่ อันนี้สั่งมานะครับต้องบอกว่าสั่งมาเพื่อ อ่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับที่ ปลูกพืชชนิดต่างๆใช่ไหมโกะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเราก็ช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าราคาก็ไม่แพงโกะซื้อมาจากบาท
กิโลละร้อยยี่สิบเอง
กิโลละร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ
เยอะมาก ได้
ได้เยอะแยะเลยโกะปลูกหมดแล้วนะทางโน้นก็ปลูกแล้วนะ นะ เห็นไหมครับ เนี่ยปลุกปุ๊กปิ๊กอยู่แบบเนี้ยปลูกช่วงนี้กำลังดีเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันยังไม่มีหญ้านะฮะ ยังไม่มีหญ้าทีเนี้ย อ่าพอไม่มีหญ้าเนี่ยพวกเนี้ยก็ได้ฝนพอดีฝนก็มาหญ้าไม่มีแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะงอกเนี่ยถ้าพี่ๆเห็นเนี่ยเขาจะมีรากนั้นเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยโตไวนะหนวด
เห็นไหมครับ โตไวใช่ไหมฮะ
มันจะมีแบบเป็นเมล็ด กับเป็นเป็นต้นแบบนี้แหละมา
อืม นะครับเราที่เป็นต้นเลย
เป็นต้นโตไวกว่า
นี่ บางคนบอกว่าทำไมต้องไปซื้อทำไมนะหนวดเยอะแยะตามโคนบ้านที่บ้านอีซันนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะก็เราเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซื้อจากที่ไหนโกกซื้อจากที่ไหน สวน
ภูไอดิน
ภูไอดิน
ค่ะ
อ่าภูไอดินอยู่ที่ไหนครับ
อยู่
สกลนคร
อุดรธานี
ฮะ
อุดรธานีนะสวนนะ
อ๋ออุดร
ใช่
ลอยต่อติดกันกับ
สกล
สกลนคร
มีภูพานด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวใครสนใจค่อยสอบถามมาอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าท่านใดสนใจจะซื้อไปปลูกนะ
หาไปปลูกดู จะได้ไม่ต้องตัดหญ้า
ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นจะเป็นพืชคลุมดินอย่างดีเลยแหละนะฮะ แต่คอยดูนะน้าหนวดจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าเห็นน้าหนวดเอวไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
อืม
ให้ระวังไว้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอฝนตกเนี่ยไอ้ขี้วัวตรงนี้ที่เรากองกองไว้เนี่ย เดี๋ยวมันก็กระจายออกมาน้ำขี้วัวก็กระจายออกมา พอกระจายออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ อ่าถั่วบราซิลของเราเนี่ยนะครับได้กินธาตุอาหารกันอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วก็ค่อยๆโตส่วนทางโน้นก็ยังมีอีกเหมือนกันใช่ป่ะโกทางโน้นก็จะเป็นหญ้าเกล็ดหอย อ่าหญ้าเกล็ดหอยเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะตอนนี้ขี้ค้านย่างแล้วครับมดแหงแล้วฮะ โทษวันนี้ปลูกทางโน้นมาดู โห นี่นะครับ
ต้องเร่งให้ทันฝนเนาะนั่นหนวดเนาะ
ใช่ฮะนี่ทางนี้เสร็จแล้วนะครับน้าหนวดจัดการกวาดเรียบเลย ปลูกเสร็จเรียบร้อย เติมขี้วัวเรียบร้อยวันนี้ นะฮะ นี่ ใส่ขี้วัวให้ ก็จะสวยๆงามๆแบบนี้แหละฮะ อันนี้ใบของถั่วบราซิล เนี่ยเราก็ปลูกต่อไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆคือปลูกเนี่ยเรื่อยๆนะครับแต่ว่าปลูกตลอดเพราะว่าเพื่อ เป็นการทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อ่าทันฝนในช่วงนี้เราเราอาศัยน้ำฝนซึ่งในน้ำฝนเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับทำให้พืชเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วนะฮะต่อให้เราไม่ใส่ธาตุอาหารอะไรเนี่ยนะครับเขาก็โตไวในช่วงหน้าฝนนะครับพืชจะมีความชุ่มชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเราปลูกช่วงนี้จะดีที่สุด นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้พามาดูโกะ นะฮะ ปลูกถั่วบราซิล เนี่ยเหลือเหลือแค่นี้จะบอกโกะ
ค่ะเหลือตรงที่กองไว้กับ
นี่ก็จะค่ำแล้วนะฮะทางนั้นไม่ต้องปลูกไปก่อนก็ได้ทางนั้นไม่ย่างก่อน
คือถ้าเราปลูกไม่ทันเราก็แช่น้ำไว้ได้
ถ้าปลูกไม่ทันแช่น้ำไว้นะฮะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่บางคนก็เอาไปแช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไว้ก่อนก็ได้พอเย็นๆนะฮะ
เอาจริงๆนะ
<laughs> ใครจะไปแช่ตู้เย็นล่ะเออนะฮะหรือไม่ก็นะฮะดองไว้ก็ได้นะครับเป็นการถนอมอาหารเอาไว้ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือถ้าเราปลูกไม่หมดเนี่ยก็ให้เราแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้ให้พอให้พอรากจุ่มน้ำมันเอากดเนาะ
เอ้าไปกันใหญ่แล้ว ใช่ค่ะ
นะครับอ่านี่ทางนี้นะครับก็ฝากติดตามสวนของเราด้วยนะครับเปลี่ยนนามาเป็นสวน นะครับไม่รู้ อี พี เท่าไหร่แล้ว อี พี หกอ่าวันนี้ อี พี หกนะครับนี่บรรยากาศรอบๆก็ จะสวยงามประมาณนี้นะครับต่อไปน้าหนวดก็จะสร้างเรือยอชต์นะฮะเป็นเรือสำราญไว้นั่งเล่นในสระคนเดียวนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมี
นั่งนั่งหลายคนไม่ได้มันจะล่ม
ต้นไม้ นั่งหลายคนไม่ได้ฮะเพราะเรือยอชต์เราเนี่ยมันยอชต์จริงๆยอชต์เล็กๆนะ <laughs> มินิยอชนะฮะนี่ก็บรรยากาศก็จะสวยนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวผมกับโกะลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับแล้วเจอกับเราสองคนใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะผมกับกุลิโกะลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอ่า
บ๊ายบาย
คนงามพี่ตามขอจองน้องเจ้า
เขิน
เออเขินกกเขิน โอ้ยไม่ต้องรุ่นนี้ไม่ต้องเขินแล้วโกะ
เดี๋ยวนี้กลับประเทศเลย
ดูถั่วบราซิลเป็นการอำลากันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละนะวันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ